ไอเดียดี จีนเปิดชุมชนเดินถึง สิบห้า นาที มีทุกอย่าง ผู้สูงวัยสะดวกแม่บ้านสบาย กระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานอื่นๆ แปด แห่งได้ร่วมมือกันออกแบบพัฒนาและยกระดับโครงการ ชุมชนรัศมีเดินทาง สิบห้า นาที โดยมุ่งเป้าแก้ไขปัญหาเร่งด่วนที่สังคมกำลังเผชิญอยู่ เช่นการดูแลผู้สูงอายุ การดูแลเด็ก ชุมชนรัศมีเดินทาง สิบห้า นาทีถึงนี้หมายถึงกลุ่มธุรกิจที่ผู้อยู่อาศัยสามารถตอบสนองความต้องการในชีวิตประจำวัน ผ่านรูปแบบธุรกิจที่หลากหลาย ภายในระยะเดินถึงใน สิบห้า นาที ช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาได้จัดทำเมืองนำร่อง สี่ กลุ่มจาก สองร้อยสิบ เมือง ทั่วประเทศจีน ประสบความสำเร็จอย่างดีมาก และจะขยายสู่เขตเมืองใหญ่และชุมชนระดับอำเภอ หากสถานการณ์เอื้ออำนวย